วันนี้คุณเอเข้ามากับทาง Men Plus มาขลิบน้องชายเนาะ
ครับ
โอเคสอบถามเบื้องต้นก่อนครับของคุณเอมีปัญหาอะไรบ้างถึงอยากขลิบน้องชายครับ
มันตีบตั้งแต่เด็กอะครับมันเปิดไม่ได้เลยครับ
อืม อ๋อหนังหุ้มปลายไม่เปิดเลยใช้ชีวิตยากไหมครับตอนหนังหุ้มปลายไม่เปิด
ใช่ครับ ตอนแรกมันก็ไม่รู้สึกอะไรครับแต่ เพิ่งมาสัก2-3 เดือนนะครับมันเหมือนมันปัสสาวะแล้วมันลำบากครับ
อืม มันลำบากใช่ไหมครับแล้วตอนมีกิจกรรมนะครับ
ใช่ครับ ตอนนั้นผมปกตินะเพราะอาจจะชินแล้วใช่ครับ
ปกติเนาะโอเค แล้วเรื่องความสะอาดล่ะครับคุณเอ
มันดูแลไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่เปิดครับ
ไม่ได้ อ่าฮะติดตามทาง Men Plus มานานหรือยังครับ
ประมาณสักพักเดียวเองครับแล้วก็ตัดสินใจทำเลย
อืม ทำเลยนะครับเนาะวันนี้เลือกเป็นคลิปสลิปที่ของทาง
ครับ
Men Plus เนาะเป็นคลินิกไร้ปมใหม่กับทางคุณหมอรัตน์นั่นเองนะครับเนาะโอเคเดี๋ยว
ครับ
ยังไงฝากให้กับคนที่ตัดสินใจในการขลิบอีกทีนึงครับว่าทำไมถึงเราต้องการขลิบเอ่ย
เพื่อความมั่นใจครับแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับแล้วก็
อืม
ป้องกันพวกโรคติดต่อได้ครับ
โอเคครับผมโอเคขอบคุณคร
ครับ ขอบคุณคัรับ
บ